ช่วงนี้เห็ดเบยก็จงานไรเสียงเบิดสบายดียามมือสาวทุกคนครับมือที่สูบเบยกสูงานเก่าแบบนี้งนะเนาะชีวิตของลูกสาวนาเฮาถาโบเฮ็ดกับโบได้กินพี่น้องโบคือแบบนางนอนอยู่นบไรนี่นอนเลยคือนอนตื่นสวยแบบนี้กับโบไรนะทุกคนพรายยังเพาต้องฝ่ามืเห็ดเบ๋กวจะผ่ันฝนผ่ันหนำผ่านฝนเพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตกเีก็เลยว่าหนามันโบลายนะทุกคน ส่วนนี้ก็คือห้ามเจ็บห้ามไขห้ามป่วยห้ามไปทุกอย่างเลยแต่ที่สาคัญคือสอแปรป่วยแล้วพี่น้องอ้ป่วยแห่อวานเราจะลาป่วยคุยเครื่องมือเลยสอแปรบวายตอนนี้ยัง่เห็นเราลงมาอยู่แต่ว่าน้องใส่เราสองมองสะพายกับน้องตายเอาไปดาก่อนแล้วฮ่าพีหลายแต่ว่าเป่งพิมพี่น้องไถ้โบเป่งพิมกระปูมันสิกัดเขาเขาสัมผัสเศจเขามันสิเปื่อยเพราะว่าเขามันยังหน่อยดิ เอเป่งทิมยังนี่ยโมเลกอี่น้อย,าาแ,ออย,ยแต่อาทิตย์หนึ่งเลยตายเสซไปจักในเขาอันเก๋เสซไปจักตั้งแต่ที่ดำได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะทุกคนงานก็นมีบุหัวจากมองแต่ว่าฝนมันตกลงมา,มาในทีมงานมาซอยนะาขาวขาวซอ,อยอร่อยมาซอยตอนเมื่อกี้ประมาณ10นาทีที่แล้ว นี่แหะพี่น้องชีวิตของชาวนาพน้นตกกระบาดอยู่บริสุทธิเนาะเอิแนว่าแดดกระทนฝนกระสูดทั้งบริสุทกบบรบาดได้กินเนาะทุกคนน้ำซูผาหมาสู่ดินแต่วันนี้บริสุทธิดินแต่สูหน่ำให้ง่ายเข้าใกล้ทแล้วหอมเขาทุกคนดีใจไหมตั้งแต่สีมันแล้วแล้วค่ะจะปเป็นไปดำเต็นเ้าพวกเขาเมันดำง,ง่ายง่ายแข็งเลยกจานาเทยสภาพก็มีชือแบบนี้เด้หน้าตา เตุแบบนี้แหละบูพี่น้องเลยซิวขึ้นนาแบบจนตาซิมืนบปได้พี่น้องจะไม่ยังเป็นยาเพื่อดำหน้าแล้วน,นะต้องไปเอา,าอันนาหรือฝืนตัวเองเขึ้นมาไล่เติบนะเพาะว่าสภาพแบบคือตอนนี้ลุยให้เขาให้หนมก่อนนะทุกคนเต็มที่เลยกับเบียกกับงานบรรแลาเบียกแล้วงานจะคอยว่าก,กันนะและนี่แหละชีวิตของลุกซาวนาเขาเนาะ ผู้ใดที่เคยเห็ดก็สิเข้าใจนะพายว่าเคยเห็ดก็มาลองเมึงได้นาะทุกคนลองเมึงแล้วบอกเลยเลยว่าติดใจหรือว่าไปทิดใจก็คอยพิจารณาทีหลังก็รำนาแล้วก็เมื่อกินข่าวแค่นายแค่มันตอนแรกมาใหม่บอกก่แล้วไปเห็ดแล้วนะให้แล้วนะรัำนาแล้วเมื่อกินข่าวที่เพิ่งข้าวร้อนข่าวไก่เด้่ไก่เนี่ได้ยังกินเลยชาวตุ่นไอ้บุพีเราหยอกกัน ขาวมมาอมมีน้นองกินก <c oughs> เป็นเวีมิเลย่า,ยยม,ามืแรงเมแรารักกาบเบิดเลย <c oughs> ข้าวอมมันสิเล่ยทุกคนมาอนร่นักกาบเบิดเลยตอนนี้กระเที่ยงเขาเขาดัหน้าเขาเอง,งแาาเขาข้นชิเลยมงแต่วาดำเหานะเขาข้นิลเล่ยง่บอกกันซอ,อยอซอยอ่านะเงียนขืนช่วยมันจะเก่งจระเลยิ่ย์ลงมา,า,า,าลงมาคึกค้มใจเนาะพี่าน้อมาดำาซอยแนโดยสีประวังยังตอบแทน แมนเพื่ออะไรเมือเอาว่อละเมื่อลีเกาะบ่เมื่ออลีฮะบ่เเห็นปลกระฮะกันบ่เหนลากะยิ่งถึ้เวลากินข้าวทุกคน ทางคนเปลี่ยนกันไปทุกคนจะมาทางอุ่นเหรอไปแบบนี้ไได้สดได้ไปไปถ่ายกล่องสักหนี่งโอ้เก่งเลยเก่งอะขี่รถเมื่อขี่ไปบัสถ้าเลยดีหอนแยวขี่รถแต่ไปบัดผูกพี่น้องไอ้ขี่รถมามาแต่เวียงพุ่นเดิน้องลาสิมาขอกวนตา สาาวโซแห่งเมืองสวร์เอาพอ่อเอาแม่เอาเต่าแก่มาเป็นพยานแม่อยากได้ลูกไผ่สวรรค์คือสีดุคือสีมันอยากทายาหัวดุมันอีรีบอกให้มาคอเบิ่งเพิ่งกินเข่าหนักไปพอลูกอ่อนแล้วมากินเขาเนาะไม่ได้ลอนกินเขาน้ำกันไม่ได้ไไดดดกินเขา อะไรกนกินขอม,มสั่นตะกร่องสั่นอะไ,ไกอนส่ยัส <c oughs> ั่นเป็นเป็นเจ้ามือเมไฮโลอะหลาหมูหลาเองได้เลยแบบเอาส่วนั่นเลยมัมูหลาหมูหลาเองมันเหรอใช่ไหมคะนีผักเสร็จมาลูยามา เดี๋ยวกินข่าวกันเอาทุกคนอี่แมว่พอแล้วเราจะกินเราอ่ะเปได้ล็อกตัวเมียเราบวดตุ่นเล็ทุกคนเอามาสื่อทุเรียนเพราะว่าจ่างเล็กหน่อยดำหน้านะเอาทุเรียนจ่างเขาอยากกินมาทุเรียนเดี๋ยวจะเป็นทุเรียนอันนี้เขาว่าของไทยมอญทองแสนซาวแสนสามสิบโลสามแก็แสนสี่แสนสี่ส่พันขีพันเป็นแสนสี่เอาแต่แสนเดียว ฟังนิดหน่อยหนึ่งเซนหนึ่งเอาไปเช่าจะไปซื้อให้เขากินบดกลับกันแต่นหนึ่งก็มันส่งหมดวะส่งหลายบาทเออโอเคเอาตอนนั้นแหละขายเฮาในหนึ่งเด้อตัวเขาแก่แล้วทุกคนเสื้อขาวอะไรอยากกินเขามาดำนาสอยก็เลยมาซื้อให้เขา,าอยู่ตลาดห้าห้าห้านึ่งอย่าอยากนะทุกคนถ้าเห็นราคามันกะคืออะไรเป็นเงินบาทนะพอทางนี่เนาะอะไรเป็น,น,นปปเงินกี่เป็นต๊ะแจ๊บเป็นแสนผมเรียนบาทห้าโมได้มีเงินแสนบโมกีน

S <S เรืออะไรอยู่เรือเอเป็นโเอาไข่มัหาสิพันอะไปเอาไข่าหาสิพไข่ไมัน okay. ย okay. okay. ังเห็นดต่กีไขรกอเอาไกุบอกใบเสือกเบอให้เขท่าเลือกเป็นไข่มันนะอามาตย์บัณดิตบอก ลอคอนฮะลองคอนโอมาแต่ลองคอนลง้องเห็ดแต่จ้องเลยไม่ดูามีเก็บต้นอ่ใรัมันพอได้เอาไขมันทารละสี่สิบพันไข่มันโรละห้าสิบไข่มันโลละห้าสิบไดแบบเป็นไข่ไหไโรละห้าสิบเอาไข่มันลอายหนึ่งก็บสี่สิบห้าวันใช่เนาะเกอบหมดหนอยง แต่แต้ติ๊ดคเขาในโลกนึงไทยม่เขาหมักไข่ก็ได้ก็เต้เต้เละพอดีแทบเลยไข่มันกับอดีตอดีเลื่นกับดอกจุ้มนั่นะเอามห่างันไป้องนี้เราวมาหอดีนะใึ่เ้มำไรบได้เองลุกขันแลมลมาอดนะทุกคนหอดิ้งละเหมือนเอดิ้จนเตมใหม่เมื่อเนั่ยนะบอกก่อนไหนน้องๆมาดำหน้า เพื่อนมาดำนาเพื่อนันมาดำนาซอยอห้พาไปเห่ียวนหนำก็เลยมาดำนาซอยก็เลยพาไปนะทุกคนแต่ว่ามันนี่อยากกินอนี้อีกเลยเขาก็เลยซสือกินเลยทุกคนเต็มที่ก็เป็นอย่างดอกซสอยกันไปสอยกันมาเขาสอยห้าเขา,เาก็สอยเขาจังหมัดเลยกินแก้วแล้วจังหมัดแล้วไยังกันเลยเนี่ย่ะพี่น้องบอกว่าได้มีคนสอยหลายคนเนะพี่น้อย เด้นหละคนสวยนะลายอีริพี่น้องเอ้เขาลกกาเละพวกลายเขาลงเติงเลยก้อนศีรษะกระสานน้ำซอแปร์นาำบริษัทน้ำเฮาดิ้นทีแต่ลายมัดมาเด้นรกกาเด้อลกกาเด้อสบายดีทุกคนมาเด้อลกกาตึงเอ้ามังตัวเลียนเซอร์ไฟต้อตกลงมาแต่หมากมันต้องมาแต่เช้าต้องมาเต้าวันย้อนคือดีกี้จ้ะนั่นแหละที่เกาะแม่ไอวิไอวิจะกอนุหอยกินมักตัวเลียนกันเด้อจะกินเยอะมากใหญ่ เอมี่จะใิเบิงหมูาอะไรเดี๋ยวมาเสียอลเล็ผู้ชายหรือผูสาวเก่ามึงแน่นคนกหังเตียนไเ็บได้ละเอียดผู้สาวตรงหน้เรียดหนนต์าะไดับนยนต์ฉนกูนดกินดอวันนี้นะยนคนยนคนเลกินยังไอ๋อเมื่กี้แบบคนยนอเยกินเดือนขอบนอกลุ่มในอุ้ยอันนั้น่วยล้วแซ่บในเงินบาทไก็ช่งว สองลอยถัวนี่ย่ะยันีแปดเข้าวัดทุเลียนหมอนทองเบิ่งกิบม่งดูนุ่มปจากหมอนทองแสบไปนีหรอเฮโอเดูเนี่ยสกินน้ำกันสนใจเนี่ยเขากนียุเลียนมาหายนะเกกเือุเลียนมาหายันเบิ่งคลิปวิดีโออยู่อย่ามันเหี้ยเด้เใช่้เอ้ยหอบแรงไกินยูป่าใช่ล้เได้น้ลังม กินแก้วกันเออาแปะบอกินเราเป็น้องพันเหม็นเราต้องเฝ้ากินตกใจด้วยปั่นกันหายบอกร้อนนะกินยี่บ้านคือแบบเป็นคนจ่างพันม่นบอกเอาแต่เอาเองเถอือหอมมะลิแซ่บเนาะแซ่บไม่บอกมีหน่อยแล้วแซ่บ่จังอะไรมันก็เอาไปได้เนี่ยมันมุนหมดเลยนี่จะลอยกุ่มมีกี่ที่หอมเอาพอกระหรี่เอาเทาคือปั่นหอยปะหองกันดะกระหรีหไอ้หอยชิมมึงดูแซ่บคือทะเลียนมาแต่ไทยอยู่บ่ จักเพนกเกางไปลีเนตากลกองมันเล็กจังเลยใช่เยอะแอบชมาลกินตัวนี้มาเอาแบงเต็มมือแน่เล่อยากกินตัวนี้แล้วด้กินกลากรงนี้อันี้่อ มันขึ้นกันแทะหน้าจะระดมหน้าละเช็บกลัวไม่เชื่อมันกินแล้วมันเม็นแล้มาขยังเม็นบมังตุเรียนวุ้ยใหญ่กลัวเลยทหารนี่เอาไม่มันกินมันก็รักคืนคืนกาัแล้วมันคายปอกลงาแอบตุเรียนมากินทออไอ้หน่อกินยังลูกนะตอนมันกินบ่ได้แล้วเด้อตอนมันมันไม่หำย่างเม็นอยู่ไหนมันเด้ หลับสายหวก็วจะลงเฟสบุกยาก็หันิประจานกหนี่อยก็โทรศัพท์อย่ามืออายน่ิประจานอายแช่บบอกเขาแช่บหักมันจากจังให้หน่งย่หนุ่มๆด้โลละสี่สิบพันเด่น่ดินจากโล่นี่นะไอแวนไอ้ปะ2ประมาณองโล่อันนี้ขายบอโล่หนึ่งอ่าพาไกไรข้าิ้อะไขายลูหลอายกิมเก้วมันน่ะไม่รู้จติดโลขายหอกันว่กเขนไม่ได้เขาขายเขจังขายบกราม ติดกาัาเลยไปส่งคืนกินอโอ้ยร้านเนี่ยวิปูเกิดอะไรอีพอคือหลังมือกินมาเพเรียนจ <c ười> รงๆว่าแกากินไนไหมมันเหี่ยวจะพายแล้วมันแทงผุน่ะอาหัวตกเอารแบ่ยอมามันแสบ <c ười> แต่ว่าคองดีมีน่อยงหคนแสบ กินี่แหละส่วนวิธีวิธีหนวดทีมงานเนีเขามาลกกาดำนาสอยแบบเขาตามใจเบิดอย่างขั้นมืออื่นน่องมมากกับผู้ชิวช่ว่แหละจังละขันน่องมมมากเที่แล้วก <'S 2> ็ะ <from S 1> ไปเอาหมูสะเรียนขึ้นมาแล้วหมอมไปเอาทุเรียนขึ้น,น,อนดอกแซดไปทามาสัวหยากยังชู้มานี้เอาใจว่าตัวหยักไม่หรอกหมูสเรียนก็ซื้อมาให้กินแต่ว่าราคามันแพงไรครับก็เอาแต่มักเดียวดอกได้พวกกรสแต่งให้เรื่อหั่นก็นดอกได้พวกรสแต่งโบ่เอาต่อแล้วทุกคนเราจะลกกะมาเล้วทุกคนลกกะกินเข่าก็ยังเอื่นลกกะก็เอื่นเออเอื่นหมดไม่ได้แล้วทานมา ทาม,มาแล้วเน่ยตอนกินข่าท้ามากินข่ากบเาเอิดกแปนาะลกกากันเลยเอิดเมืม่อแรกนะอยากให้พนต๊หรือไ่อยากให้ต๊ไม่อให้ต๊ะไอ้ยังก็ไม่อยากให้ตกเปือเ <laughs> เ่อนแล้วเหลนก็ละมุก <laughs> ดักไว้ก็ยังเลนนะเมือมอม่อเมื่อเมื่อเงินจะก่อนเดินปตืใหม่ก่มันเปืเ้อนเลยขาดนี่าดท่นมุกจับเอาเ้ามาหนี่าะให้พนต๊จะมีเมื่อแรกไนหะม วายมันตกก็ได้าสิ0แผ่นฟักมาจิ้มไข่ง่ายไงถึงผาสักแกยังกูว่ากให้มันตกยานคำยานทีมงานเหมือนมาดำนาสวยคันตกแล้วก็ชุดำหน้าเขาตอนนี้เขาคื่บอดีดำหน้าเขาบอกว่ามีน้ำบอกว่ามีน้ำยาเจ็มเนี่ยยมันคืออย่างทุกคนเขาขอใจฮะ เราแพ้ฟึ๊งแงะรีบอกหายใจไอเดนโนมีภาษาบาลังไอเดนโนเาแป้มาบ่ไอมาดำน้าซอยเลยบ่ไมาดำน้าซอยเลยเนาะก่มันเหียนปวดว้าะแก่งายพี่คนนี้จะไดงมาได้ซ้ำนี่จ้ะจะบวดักโซน เงาที่เขาเป็นขายงาคือก้อนนะบอไว้ชุดเหล่ากะขอค้ำคมจากเคนดี้แม่ยกะอีพอนอนอยู่นาบอกรอกับแม่นอนอยู่บ้านนะทุกคนเพราะว่าเที่ยงมันหลังเป็ใหญ่ป็นใดนอนบ่ได้หลายคนเปลี่ยนกันนอนตอนนี้ให้ยังบได้เมื่อยเราถามบอกอมาเอาอยู่นี่เมียกะอีพอนอนอยู่นาทุกคนชุดละแกงเห็ดเขายังนายแมงเมาป้อนคือหลายเลย แอฟันดีกันนอนอยานานพันเล็กพันเลกอยู่หักท้าเบิอยอย่งไว้เนี่ยจะถืออีบอนเอาทุกคนเปลี่ยนกันนอนเ <laughs> <laughs> มื่อเราทุกคนเมื่อเรานะค่ำเลยเอาหน้ากินเมื่อไรกะสิเมื่อนอนอยู่บ้านฮนะ่างไม่เมาจับเสือฮ่อไปแล้วตสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้สา,านีเขอบอกขอบใจพี่น้องทุกคนหลายๆเนาะที่เขามาเบิง่งพอกันใหม่วิดีโอหนาไปแล้วเด้อวันดีทุกคนบ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะเบิ่งเดี๋ยวมันเอามันมาแล้วเนาะปิดมาบอลเมื่อแล้วมันบอปิดมาหนอมปลามาเท่านั้นนะหกหกเมื่อนกินได้แมงเมากินแล้วล่ะกับเมาเมาเนี่ยเราตักแกงเห็ดให้มากินก่อนดีกว่ามันก็อุ่นอยากกินยำนี่นะทุกคนเชิบชิบกินยำ